I want to know if you want to take it slow. Oh, hop up on my jet and roll to Tokyo. I want to know if you want to take it slow. Oh, hop up on my jet and roll to Tokyo. I like Gucci bags when they
สวัสดีครับ เจอกับเฮียกงวันนี้นะครับผมมานะครับ ปั่นกันอยู่ที่ เจ็ดสิบ บาทนะครับวันนี้นะฮะ ทุนเมื่อกี้ หนึ่งร้อย บาทนะครับเฮียปรับแบบโคตร โคตรบุก บองตรง เบ็ดสิบ บาท ห้า บาทเมื่อกี้เอาไม่อยู่ พอเพิ่มเนี่ยพอเพิ่มขึ้น สามสิบ เนี่ยเหลือ ยี่สิบ บาทเหลือสิบ บาทแล้วเนี่ยครับผมตกไป แต่ว่าเหมือนรู้สึกว่าเหมือนกับมันยังมันยังมันยังดันขึ้นมาได้อยู่นะ เออ สวยครับตอนนี้ไป เจ็ดสิบ บาทนะครับผม มานะครับวันนี้ทุนน้อยๆนะครับผมทุนหนึ่งร้อยบาทกันเหมือนเดิมนะฮะ อยู่กับเฮียกงนะครับผมยามเย็นแบบนี้นะครับผม นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์เฮียด้วยนะครับผม ช่องใหม่นะครับของเฮียกงแต่คือแอดโมนะฮะเปลี่ยนชื่อจากเฮียกงเป็นแอดโมก่อนนะครับจังหวะนี้นะแอดโมนะครับผมแอดโมสายลุยนะฮะ ฝากไว้ด้วยเอาเอาบอกอ้อมใจด้วยนะครับผมแอดโมสายลุยนะครับ มาครับผมสี่สิบบาทไปนะครับ ตอนนี้ไปอีกดอกหนึ่งนะครับผมสี่สิบไป อย่าลืมนะครับผมไบเบเจ็ดแปดเก้านะครับผมมีโปรโมชั่นนะครับมีโบนัสให้สำหรับคนที่เข้าไปสมัครหรือว่าเติมเข้าไปนะครับผมรับกันได้โบนัสเลยนะครับ ช่วงนี้ก็จะมีกิจกรรมแจกเครดิตฟรีอยู่นะครับผมไม่ไม่รู้สึกว่าน่าจะเป็นวันละสิบคนมั้งครับผมลองคอมเมนต์กันมาดูได้นะครับแล้วก็บางที ถ้า แอดไปแล้วไปขอเครดิตฟรีในไลน์แล้วบอกว่ามาจากแอดโมหรือว่าเฮียกงหรือว่าช่องไหนก็ได้ก็สักช่องหนึ่งที่เกี่ยวกับไบเบเจ็ดแปดเก้าบอกเข้าไปนะครับว่ามารับเครดิตฟรีช่วงนี้เขาจะแจกรู้สึกว่าเขาจะแจกว่าวันละสิบคนนะครับผม หรือไม่ก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างคลิปเฮียได้เลยตอนนี้ไปครับผมร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับผมแล้วเดี๋ยวเฮียจะดูคอมเมนต์ไหนนะครับผมที่เข้าขั้นได้เดี๋ยวเฮียก็จะเลือกไปบอกเขานะครับว่าคนนี้หรือว่าไม่ก็ทุกคนก็คอมเมนต์เสร็จแล้วก็แคปหรือว่าไปสมัครแล้วก็บอกว่ามาจากช่องไหนก็แล้วแต่นะครับผมช่องเฮียกงช่องเฮดโมหรือช่องอะไรก็ได้นะครับ เขาก็จะรับเป็นพิจารณาจะได้เครดิตฟรีไปเล่นกันขำๆนะครับหรือว่าไม่ถ้าไม่อยากจะทำแบบนี้ยุ่งยากเกินไป ก็เข้าที่เว็บ ไบโอเบทเจ็ดแปดเก้า ดอท คอม นะครับผมมีให้ทดลองเล่นกันนะครับผมทุน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ทดลองเล่นกันให้มันกันไปเลยนะครับซ้อมมือก่อนจะลงของจริงก็ได้นะครับผมแต่อยากจะได้เครดิตฟรีก็ต้อง ทำนิดนึงนะครับผมแอดไลน์ไปหรือว่าเม้นในคอมเมนต์ใต้คลิปเมียแล้วก็แคปไปบอกในไลน์นะครับรับเครดิตฟรีจากเฮียกงเฮดโมก็ว่ากันไปนะครับผมมาครับดอกนี้ต่อไปมาครับเราอยู่ๆกันที่เกมตอนนี้นะครับผมได้กำไรมาแล้วนะครับเก้าสิบบาทกันนะครับผมทุนหนึ่งร้อยบาทนะฮะ จัดกันไปนะครับวันนี้เล่นจากสิบนาทีนะครับผมสิบสองนาทีก็ว่ากันไปนะครับเล่นไปเรื่อยๆนะครับทุนถึงพันเมื่อไหร่เราเลิกตอนนั้นนะครับผมแต่วันนี้เฮียจะรู้สึกว่าเฮียน่าจะ bet สูงๆนะทุกคนเฮียจะไม่ bet ต่ำเพราะว่าวันนี้เหมือน bet สูงๆจะมานะครับวันนี้นะ bet สูงๆก็มาครับวันนี้เราก็ต้อง bet สูงๆตามไปเมื่อกี้ bet ห้า bet สิบไม่ไหวครับไม่ไม่เหลือนะ ไม่ค่อยไหวนะครับผม bet ต่ำๆนะครับเฮียแพ้หมดเลย bet สาม bet ต่ำๆนะครับสิบห้าหรือว่าสิบบาทหรือว่า เจ็ดบาทหกบาทสี่บาทก็แล้วแต่นะครับไม่ออกเลยนะครับแต่ถ้า bet สามสิบขึ้นนี่รู้สึกว่าดีนะเฮียทดลองมาแล้วนะครับเมื่อกี้หายไปหลายบาทแล้วด้วยนะครับ เลยจังหวะนี้ก็เลยมาอัดแบบว่าเล่นกันให้ดูกันเลยนะครับว่าถ้าเล่น bet สูงๆตอนนี้จะได้หรือเปล่านะครับผมดอกนี้ไปอีกดอกนึงนะครับหายไปสามแถวห้าสิบบาทไปครับ bet สามสิบนะครับผม เล่นเหมือนเดิมนะครับผมยิ่งได้ bet ยิ่งได้กำไรเราก็ยิ่งเปลี่ยน bet ขึ้นไปสูงๆนะครับแต่ตอนนี้แช่ที่ bet สามสิบบาทก่อนนะครับเพราะว่า bet สามสิบบาทเหมือนจะดีนะครับตอนนี้นะครับจัดกันไปครับร้อยสองร้อยสิบบาทนะครับผมกำไรมาแล้วนะเริ่มมาแล้วนะ จากเหลือยี่สิบบาทเมื่อกี้ กะจะคัดนะครับผมกะจะคัดแล้วก็เติมแล้วก็อัดใหม่นะครับตอนนี้ไม่ต้องอัดไม่ต้องเติมแล้วนะครับผม สดๆกันเลยนะครับไปหกสิบบาทนะครับ เออ โลมานะครับบางวันก็ไม่แตกบางวันก็แตกมันก็แล้วแต่นะครับการพนันมันก็ไม่มีใครขึ้นตลอดแล้วครับสวยครับผมไปเจอกันไปมีตัวแถมบ้าง โล่ โล่ไม่มีนะครับแต่ว่าเจอกันเหมือนเดิมมาให้นะฮะ นี่ครับผมนี่ยังอุ่นสีไปเลยดีเป็นไงล่ะ เออ สวยครับผมไม่มีดาบแต่มาแถมนะครับ กว่ากันไปนะครับผม สี่ร้อยห้าสิบบาทแล้วนะครับตอนนี้ อยู่กับเฮียกงหรือว่าแอดโมนะครับตอนนี้คือเฮียจะสับสนระหว่างแอดแอดโมกับเฮียกงหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้เฮียเปลี่ยนชื่อมาเป็นแอดโมนะครับผม เพราะว่าเราก็ต้องเปลี่ยนไปตาม YouTube นะ YouTube มันไล่มันไล่แบนช่องเฮียกงหมดเลยครับผมลงคลิปตอนไหนมันก็ลบหมดเลยนะฮะฝากกดติดตามช่องเฮียเอ้ยช่องแอดโมสายลุยด้วยนะครับผมนะฮะ หรือว่าก็ช่องเฮียกงในสายก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผมให้คลิปมันไหลไปเรื่อยๆก็ยังดีนะให้ทุกคนได้ดูเทคนิคการปรับใช้กันนะครับผมเฮียก็ไม่มีอะไรมา แน่การันตีแล้วว่าจะแตกไม่แตกแต่ก็มีคลิป ไว้ให้ทุกคนไปดูศึกษากันได้นะครับว่าเล่นยังไงเวลาไหน เออมีทุนเท่าไหร่ลงเท่าไหร่มีทุนเท่าไหร่มีทุนสองร้อย bet เท่าไหร่ bet ทีละเท่าไหร่นะครับผมเหมือนตอนนี้นะครับ ได้มาสามร้อยก็ bet ไปนะครับตอนนี้ขึ้นมาคือจะสี่ร้อยก็ bet สี่สิบห้าเปลี่ยน bet นะครับผมบางทีเราก็ต้องเปลี่ยน bet หรือไม่ก็ต้องกดเทอร์โบแบบนี้นะครับผมเพื่อหา จังหวะของมันนะครับมันก็จะมีแล้วแต่อยู่นะบางทีนะปิด bet อยู่ไม่แตกไม่แตกเราปรับนิดๆหน่อยๆปุ๊บๆแตกเลยนะฮะ มันก็มีนะครับผมนี่นะครับสวยเรานี่ไปนะครับร้อยแปดสิบบาทไปสวยงาม โอ้โหไม่มีเว้ยเจอกันนะ ยังได้อยู่ครับผมยังถูกๆไถๆได้อยู่นะ สวยครับผมวางอุ่นสี่แถวไป นะ ล้อมๆไปนะครับผม มาตรงนี้มาครับวายลงมาอีกแล้วครับวายลงมาอีกแล้ววายไหลหรือเปล่า ไอ้โหมงกุฎไม่ลงมาว่าแถวที่สาม มากันต่อครับผม ไม่มีนะครับตรงนี้ มาไปต่อเปล่า มาสิบห้าบาทนะครับ เด้อ แล้วก็โลลงมาแถวแรกต่อต่อกันไปตามสเต็ป ไม่มาครับโลไม่มานะ เสียดายโลจังเลยเว้ย มายังไม่ปรับก่อนนะครับ bet ทุนยังไม่เป็นที่ต้องการนะครับผม สองร้อยแปดสิบห้านะครับตอนนี้ทุนนะครับผมทุนหนึ่งร้อยบาทนะครับขึ้นมาเท่านี้ก็ถือว่าใช้ใช้ได้อยู่นะครับ สำหรับใครที่หาเทคนิคหรือว่าอยากปรับเทคนิคก็ลองไปดูคลิปเก่าๆของเฮียได้นะครับบางทีก็อาจจะช่วยอะไรเพื่อนๆได้นิดๆหน่อยๆนะครับผม สำหรับใครที่อยากจะซ้อมมือก็ไปเลยครับผมใบเจ็ดแปดเก้านะครับที่เว็บใบเจ็ดแปดเก้ามีนะครับผมทั้งใบบาคาร่า รูเล็ตสล็อต พี จี สล็อตโจ๊กเกอร์นะครับ เอ็ก โอ มีหมดเลยนะครับใครอยากจะไปลองเล่นก็ไปครับผมทุนมีได้ หนึ่งหมื่น บาทกันเลยครับกดกันให้มันกันไปเลยนะครับผม ฝากกด subscribe กดไลค์ให้เอสโมสายลุยด้วยนะครับผมสายลุยนะฉายฉายทุยเนี่ยครับลิ้นมันพันกันแล้วนะครับ โอ้โหจะหมดแล้วครับ มาหกสิบบาทเอาให้หมดหมดไปเลยไป เรามันสายสุดอยู่แล้วเอสโมสายลุยก็บอกอยู่เอสโมสายลุยนะ ลุยกันไป นะครับผม จบวันที่ศูนย์บาทนะครับ <laughs> เออ อย่าไปคิดมากครับผมตอนนี้คือถ้าเราเสียเสียหนึ่งร้อยบาทนะครับแต่ถ้าเราเสี่ยงนิดนึงอาจจะได้กลับมาเป็นพันก็ว่าได้นะครับผมอยู่ที่ดวงนะบางทีนะเฮียก็ไม่บอกไม่ได้หรอกครับว่าคนเราจะแตกทุกวันหรือเปล่ามันก็เป็นไปไม่ได้นะ สวยครับผมน่าจะกันต่อสวยงามมันไป <coughs> เออ มีอะไรมาต่อเปล่าโอ้โหลายแบบนี้บอกไม่ถูก เออดาบไป free spin นะครับดาบมา free spin นะครับ สองร้อยสี่สิบบาทนะครับผม bet หกสิบตอนนี้ bet สูงนะครับเล่นเล่น bet สูงนะครับวันนี้มาเล่น bet สูงนะครับ bet ต่ำไม่เล่นนะครับเพราะว่าเล่นแล้วไม่แตกนะครับผม แล้วเลยจัด bet สูงกันให้ดูกันไปเลยนะครับ มามาเปล่า มาหรือเปล่าทุนหนึ่งร้อยบาท ทุนหนึ่งร้อยบาทนี่ ไม่แนะนำให้เล่น bet สูงนะครับผมหนึ่งร้อยบาทก็ควรจะเล่นสักห้าบาทเจ็ดบาทห้าสิบหรือว่าสิบบาทนะครับ โอเคนั้นก็พอแล้วครับผมตามงบที่เรามีนะไม่ควรจะเล่นเยอะๆนะครับแต่ถ้า bet หกสิบแบบเยียนี่คือสายลุยนะฮะเฮียหัวร้อนนะครับว่า bet ต่ำๆมันเอาไปหมดเลยนะครับเฮียจะเอากลับบ้างนะครับมาดูกันนะจะได้หรือเปล่าตอนนี้ก็ได้มาแล้วนะครับ ถ้าเป็นเพื่อนๆเล่นแบบนี้เฮียไม่แนะนำนะครับเพราะว่าถ้าได้มาแล้วไม่ควรจะนี่ปรับเป็นร้อยห้าสิบนะครับเรามาดูกันนะครับว่าร้อยสิบจะมาหรือเปล่านะครับ bet แบบนี้นะครับ ได้อยู่นะครับสองร้อยนะครับผมแบบนี้คือต้องถอนนะครับอย่างไรก็ถอนไปสักสองร้อยก่อนแล้วเอากำไรสองร้อยมาเล่นต่อนะครับอย่างไรก็ได้ร้อยหนึ่งนะครับผมรวมทุนนะทุนก็หนึ่งร้อยบาทก็ขัดขัดกันไปนะครับ จังหวะนี้มาครับสองร้อยห้าสิบบาทไปห้าร้อยสิบบาทแล้วนะครับผมดูนะครับมันได้เยอะแต่เราแทงละร้อยห้าสิบบาทต่อตานะครับถ้าไม่ออกคือจบเหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวจะบอกว่าตรงนี้คือนะครับคำเตือนไว้เลยนะครับว่ามันได้เยอะแต่ว่าก็แทงละตาละร้อยห้าสิบนะครับ สามตาคือหมดนะครับสี่ร้อยเนี่ยจบเลยนะฮะนี่เห็นไหมครับไม่ออกคือจบนะฮะโอ้โหมากับดวงเว้ยสองร้อยห้าสิบไป จะหมดหรือว่าจะจะได้นะครับมาดูกันนะครับผม องุ่นมาครับ เออสวยอยู่ จะต่อจะต่อ โอ้โหดาบไม่มาครับร้อยห้าสิบบาทเท่าทุนกันไปนะครับผม แบบนี้นี่คือเสี่ยงนะครับถ้าเท่าทุนไม่ถึงพันหรือว่าทุนไม่ถึงสองสามพันอย่าเล่นนะครับเป็นร้อยสิบมันเสี่ยงเกินไปนะครับอย่าเล่นอย่าเล่นเพื่อเอามันนะครับเพราะว่าอย่าหัวร้อนนะครับผม ดูกันได้นะครับตอนนี้อย่าเล่นประมาณที่หกโมงเย็นแล้วนะครับผมเดี๋ยวไม่นานเดี๋ยวก็จะลงคลิปนะครับ เทคนิคอะไรตอนนี้คือเทคนิคปรับปรับ bet นะครับตอนนี้ใช้เป็นปรับ bet แล้วก็เทอร์โบบ้างบางครั้งบางคราวแล้วก็ดู bet ดูตังค์นะครับผมไม่มีไม่มีสูตรอะไรทั้งนั้นนะครับผมสดๆเดียวๆปรับกันไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ที่จะปรับก็คือ ปรับ bet ปรับ bet แล้วก็ปรับเทอร์โบนะเวลาไม่ขึ้นเฮียปรับเทอร์โบนะครับ ดอกนี้ไปครับเก้าร้อยไปเลยนะครับรวมเงินเก้าร้อยไปแล้วนะครับผม มา สวยครับ โอ้โหเก้าร้อยห้าบาทนะครับนี่ครับ คือขนาดได้ ขนาดได้แค่แบบ แจกันกับองุ่นหน้าแถวนะครับ พันสองร้อยห้าสิบนะครับผม รู้เรื่องกันปะรู้เรื่องกันปะ โอ้ free spin ด้วยโอ้โหร้อยห้าสิบบาทเราขอจบกันเพียง free spin นี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆนะมันจะคุ้มยังไงแล้ววะแต่ว่าแบบเสี่ยงนะบอกตรงว่าเสี่ยงแบบนี้คือไม่ไม่อยากให้เล่นตามนะครับแบบนี้คือเฮียไม่แนะนำเอามันเอาฮาตามเฮียได้นะครับแต่ไม่แนะนำให้เล่นตามเพราะว่าร้อยห้าสิบบาทนะครับทุกคนสองครั้งก็สามร้อยอ่ะสิบครั้งก็พันห้าครับมันเยอะเกินนะครับไม่ควรนะครับ แต่นี่คือเฮียเหมือนเหมือนจะมั่นใจว่า bet สูงมันมานะครับเฮียก็เลยกล้านะครับผมแต่ถ้าจริงๆอ่ะเฮียก็หวังบ้างน้ำบ่อหน้าครับผมหมดก็คือหมดนะครับก็อย่าไปสนใจอะไรมันมากครับผม การพนันไม่ทำให้ใครรวยครับผมนะครับฟังเฮียไว้ ดอกนี้ไปอีกดอกหนึ่งนะครับผมห้าร้อยพันห้าไปแล้วครับผม วินนะครับ โอเคนะครับผมเราจบกันไปเพียงเท่านี้ดีกว่านะเฮียว่านะเฮียไม่อยากจะเล่นแล้วครับเฮียจะเอาทุนนี้ไปเก็บไว้ดีกว่านะครับเอาไปซื้อของซื้ออะไรกันไปนะครับผมยุคลงยุคโควิดแบบนี้มันอันตรายนะครับโอเคครับวันนี้พามาหนึ่งร้อยบาทจัดไปพัน หกร้อยหกสิบบาทแล้วก็นี่ครับเทอร์โบไอ้โบนัสหมุนพอดีนะฮะ โอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย